และนี่คือ สี่ สิ่งที่จะมาใหม่ในอัปเดตเขาวงกตฮาโลวีนในเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่าที่จะมาในวันพรุ่งนี้ไม่มีไซบอกหัวใจติดตามเม้นไว้สนใจไซบอก MongU มีนะ อันดับ สี่ เครื่องจักรชนิดใหม่ในอัปเดตนี้เราจะต้องตามหาเครื่องจักรลับที่ซ่อนอยู่ในป่า หาวิธีให้เครื่องมันกลับมาทำงานได้เพื่อปลดล็อกเส้นทางสู่อันดับ สาม สถานที่ใหม่ อย่างที่ชื่ออัปเดตบอกไว้ สถานที่ใหม่เนี่ยก็จะเป็นเขาวงกตอันแสนซับซ้อนนั่นเอง อันดับ สองศัตรูใหม่ ในเขาวงกตเนี่ยเราก็จะเจอกับหุ่นกระดาษรูปผีและปีศาจมากมายที่โดนจับตั้งไว้อยู่ข้างในตามทางเดิน ส่วนมากเนี่ยก็จะดูเป็นแค่กระดาษ แต่ว่าบางตัวมันเป็นผีจริงและสามารถโจมตีเราได้ด้วยสิ และอันดับหนึ่งไอเทมใหม่แน่นอนว่าหลังจากเราเคลียร์เส้นทางในเขาวงกตทั้งหมด และสามารถหาทางออกมาได้แล้ว เราก็จะได้ทั้ง candy เพชรเหรียญที่อยู่ข้างใน แต่แต่แต่ยังมีรางวัลลับที่ยังไม่เคยมีใครเห็นมาก่อนด้วยนะ เห็นลือกันว่าอาจจะเป็นชุด skin ใหม่สำหรับใส่เล่นกิจกรรมนี้ยังไงก็รอดูกันพรุ่งนี้นะ คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์เลย